เคยสงสัยกันไหมครับว่า มีเทคโนโลยีอะไรที่เปลี่ยนโลกได้ด้วยพลาสติกแค่ชิ้นเดียว วันนี้แหละครับ เราจะมาย้อนรอยเรื่องราวของอาณาจักรที่ว่านี้กัน อาณาจักรที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่และอยู่ในห้องนั่งเล่นของแทบทุกบ้านเลยทีเดียว ใครที่เกิดทันยุคนั้นน่าจะคุ้นเคยกับประโยคนี้ดีนะครับ โปรดกรุณากรอเทปกลับ มันเป็นมากกว่าคำขอร้อง แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยเลยทีเดียว และมันก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เรื่องราวของเทป VHS นั่นเองครับ คือมันไม่ธรรมดานะครับที่พลาสติกชิ้นเล็กๆ เนี่ยจะสามารถยึดครองห้องนั่งเล่นของคนทั่วโลกได้นานถึง สามสิบ ปี เรื่องราวของมันน่าสนใจมากครับ เราจะมาติดตามการเดินทางของเทคโนโลยีชิ้นนี้ ที่ไม่ได้แค่สร้างวัฒนธรรมใหม่ๆขึ้นมา แต่ยังเปลี่ยนวิธีการเสพสื่อบันเทิงของเราไปตลอดกาล ก่อนอื่นเลย เราต้องย้อนกลับไปในยุคที่การดูทีวีมันไม่เหมือนสมัยนี้ครับ มันมีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่งที่รอการแก้ไข แล้วเจ้า VHS เนี่ยแหละครับ ที่เข้ามาเป็นพระเอก แต่จุดเริ่มต้นของมันน่ะเหรอครับ โอ้โห แพงแบบไม่น่าเชื่อเลย คืออย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ย ถ้ามีละครเรื่องโปรดหรือรายการที่อยากดู แล้วเรากลับบ้านไม่ทัน ก็คือจบเลยนะครับ อดดู ไม่มีรีรัน ไม่มีดูย้อนหลัง ชีวิตต้องผูกติดกับตารางออกอากาศของสถานีแบบเป๊ะๆเลย แล้วจู่ๆก็มีเจ้าเครื่องนี้โผล่ขึ้นมาครับ วี ซี อาร์ มันคือการปฏิวัติของจริงเลยนะ คือมันเหมือนเรามีเวทมนต์ที่สามารถจับรายการทีวีมาขังไว้ในตลับเทปได้ อยากจะดูซ้ำกี่รอบตอนไหนก็ได้ อำนาจมาอยู่ในมือเราเป็นครั้งแรกเลย แต่เชื่อไหมครับว่า ไอเดียแรกสุดเนี่ย เครื่อง วี ซี อาร์ ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เราเราท่านๆใช้กันที่บ้านนะ มันถูกทำขึ้นมาเพื่อใช้ในสถานีโทรทัศน์โดยเฉพาะเลยครับ เรียกว่าเป็นของสำหรับมือโปรเท่านั้น และนี่คือราคาของมันครับ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ย้ำอีกทีนะครับ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โอ้โห เงินจำนวนนี้ในยุคนั้นเนี่ยซื้อบ้านดีๆ ได้ทั้งหลังเลยนะ มันชัดเจนมากว่านี่ไม่ใช่ของเล่นสำหรับคนทั่วไปแน่นอน เอาละครับ และเมื่อเทคโนโลยีเริ่มจะเข้าถึงคนทั่วไปได้ สงครามก็บังเกิด นี่คือศึกครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ เป็นการต่อสู้กันของสองค่ายยักษ์ใหญ่ ที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็นเจ้าแห่งห้องนั่งเล่น บนเวทีนี้เรามีผู้ท้าชิงสองรายครับ มุมแดง Betamax จากค่าย Sony และมุมน้ำเงิน VHS จากค่าย เจ วี ซี เป็นศึกที่คอเทคโนโลยีสมัยนั้นต้องจดจำไปอีกนานเลยครับ ถ้าดูจากสเปคบนกระดาษนะ หลายคนคงเทใจให้ Betamax ของ Sony ไปแล้ว คือภาพมันคมกว่าชัดๆเลย แต่ แต่ V H S นะครับเขามีหมัดเด็ดซ่อนอยู่ และหมัดเด็ดที่ว่านั่นก็คือ การอัดได้นานกว่า และราคาที่ถูกกว่าไงครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงภาพ Betamax จะสวยกว่า แต่คนส่วนใหญ่เลือก V H S เพราะอะไร เพราะมันดูหนังได้ทั้งเรื่องในม้วนเดียว แถมยังสบายกระเป๋ากว่าด้วย นี่แหละครับคือจุดที่ตัดสินแพ้ชนะกันเลย และเมื่อฝุ่นควันจางลง ผู้ชนะก็ปรากฏกายขึ้น V H S ได้ครองบัลลังก์แต่เพียงผู้เดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคทอง ยุคที่อาณาจักรเทปพลาสติกแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วทุกมุมโลก ยุคนี้มันมีภาพจำเยอะมากเลยนะครับ คืนวันศุกร์ที่ต้องรีบไปร้านเช่าวิดีโอเพื่อแย่งหนังใหม่ๆกัน การเกิดขึ้นของร้านบล็อกบัสเตอร์ แล้วก็ไอ้เจ้ากล้องวิดีโอตัวเบ้อเริ่มที่ต้องแบกขึ้นบ่าเพื่อถ่ายวิดีโอครอบครัว มันคือวัฒนธรรมเลยนะ แต่พอรุ่งเรืองมากๆเข้า ก็เริ่มมีปัญหาครับ ค่ายหนังยักษ์ใหญ่ในฮอลลีวูดนี่เริ่มนั่งไม่ติดแล้ว พวกเขากลัวมากว่าคนจะอัดน้ำไปแจกจ่ายกันเองจึงเจ๊งกันหมด นี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีป้องกันการก๊อปปี้ครับ ไทม์ไลน์นี้สรุปเรื่องราวได้ดีเลยครับ เริ่มตั้งแต่ปี เจ็ดสิบเจ็ด ที่ V H S บุกอเมริกา ปี แปดสิบสาม ที่เริ่มมีระบบป้องกันการก๊อปปี้ จนถึงปี แปดสิบเก้า ที่มีรายการฮิตอย่าง America's Funniest Home Videos ซึ่งเกิดจากวัฒนธรรมโฮมวิดีโอล้วนๆ แต่สังเกตปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สิครับ มีผู้ท้าชิงรายใหม่ปรากฏตัวขึ้นแล้ว ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราครับ อาณาจักร V H S ที่ยิ่งใหญ่ก็เช่นกัน การล่มสลายของมันไม่ได้มาจากสงคราม แต่มาจากการมาถึงของเทคโนโลยีใหม่ ที่มาในรูปแบบแผ่นดิสก์กลมๆ บางๆ สีเงินวาววับ คู่แข่งคนใหม่นี้มันเหนือกว่าทุกอย่างเลยครับ มันบางกว่า พกง่ายกว่า ให้ภาพและเสียงที่ดีกว่าแบบคนละเรื่อง และที่สำคัญที่สุด มันไม่ต้องกรอกลับ โอ้โห นี่คือฟีเจอร์ที่ทุกคนรอคอยเลย ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง ดี วี ดี หรือ Digital Versatile Disc นั่นเอง มันคือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีของจริงเลย ไม่ใช่แค่คุณภาพที่ดีขึ้นนะ แต่ประสบการณ์การใช้งานมันดีกว่าเยอะ มีเมนูให้เลือกฉากได้ ไม่ต้องมานั่งกรอไปกรอมา แถมแผ่นก็ทนกว่าเทปเยอะเลย และแล้ววันนั้นก็มาถึงครับ ปี สองพันหก หนังเรื่อง A History of Violence กลายเป็นหนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์เรื่องสุดท้ายที่ออกวางขายในรูปแบบเทป V H S มันคือการปิดฉากตำนานอย่างเป็นทางการในวงการภาพยนตร์ และเหมือนเป็นการตอกฝาลงครั้งสุดท้าย ในปี สองพันสิบหก บริษัทฟูไนเอเล็กทริกซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องเล่น V C R รายสุดท้ายของโลก ก็ได้ประกาศยุติสายการผลิตลงอย่างถาวรครับ จบแล้วจริง ๆ ตำนาน V C R ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ใช้เทป V H S หรือเครื่องเล่น V C R กันแล้ว แต่มรดกที่มันทิ้งไว้ให้นั้น ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดนะครับ มันได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการดูหนังฟังเพลงของเราไปตลอดกาลแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ เรามาดูกันว่ามันคืออะไร คือ วี ซี อาร์ มันให้อิสระกับเราเป็นครั้งแรกเลยนะ มันทำให้เราเป็นคนคุมตารางเวลา ไม่ใช่ทีวีมาคุมเรา มันสร้างไอเดียของการมีคลังหนังส่วนตัวที่บ้าน แล้วก็บุกเบิกตลาดเช่าหนังที่เราคุ้นเคยกันดี ที่สำคัญที่สุดคือ มันพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คนเราต้องการความบันเทิงแบบตามสั่ง และนี่แหละครับ คือมรดกที่สำคัญที่สุด ไอ้แนวคิดเรื่อง on demand entertainment หรือความบันเทิงตามสั่งเนี่ย มันคือหัวใจของบริการสตรีมมิ่งอย่าง Netflix หรือ Disney Plus ในทุกวันนี้เลยนะ พูดได้เต็มปากเลยว่า ถ้าไม่มี วี ซี อาร์ ในวันนั้น ก็อาจจะไม่มี Netflix ในวันนี้ก็ได้ครับ วี ซี อาร์ คือผู้บุกเบิกตัวจริงเสียงจริง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ได้คิดกันเล่น ๆ นะครับว่า ในบรรดาเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย อีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ชิ้นไหนกันนะ ที่จะกลายเป็นของสะสมในพิพิธภัณฑ์เหมือนกับเทป VHS ก็น่าคิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ